สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องต้นเต้าครับ สวัสดีมาต้นเต้าต้นแถว ช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ถงหน้าเลี้ยงหุ้ยพี่น้อง เป็นสีทองครับ พาพี่น้องมายามหนูใส่หมู่บ้านนี่ครับ อันนี้เพิ่นพ่อเกี่ยวอยู่พี่น้องเขียวๆอยู่ครับหน้านู้น หลังแรก แหกหมานบ่ โอ้ยพลาดซื้อพี่น้อง หลังสองครับ ว้าย เอาแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยหมานสมือครับ ปวด เอาปวดเอาครับปวดเอา เรียบร้อยหนึ่งตัวพี่น้อง ไป รุ่นไปครับ หาเก็บหนูใหญ่ก่อนพี่น้องครับ ช่วงนี้หนูใหญ่กำลังออก หนูหน่อยไว้ที่หลังครับ หลังนี้หดบัวมาเขาจ่อยพี่น้องเอ้ย กองหนาวครับหนาวมามือหนึ่งมือเดียว พูดขาวลากอยู่พุ่น โอ้ยของหยา หลังนี้กับบัวสูน สิมันเป็นออกกลางให้หน้าครับ หลังนี้กับบัวซูนด้วยกัน หลังนี้พาดไว้ซื้อครับ หลังนี้นี่ดิ หลังนี้นี่ไปใส่พี่น้อง เห็นแต่ปลายนี่ครับ เห็นแต่ห้อยหูหลูด้วยคุณ คุณ ไปใส่พี่น้องว่า โอ้ยพี่พี่น้อง นี่ยังเอามากินบูครับมึงเนี่ย โอ้ยจะเสียดายแต่ว่า ตัวบุกเงี้ยไหมพี่น้อง โอ้เห็นแต่หนังครับ มึงเนี่ย อืม ยังเอาเพิ่นไปกินบ่พี่น้อง โอ้ยเสียดายแต่ว่า ฮะ มียังเอาไปกินบ่ครับ เสียดายหลายพี่น้อง นี่เห็นแต่หัวครับ จะเป็นยังเอาไปกินตัวบักเงี้ยเลยพี่น้อง เสียดายครับ เอามาเห็นก้อนพี่น้อง ไปเบิ่งกันไปเลยครับ ทางนี้บ่ออกเลยครับ หนูหลายๆพี่น้อง ทางนี้บ่มาครับ ไปลุ้นกันไปพี่น้อง นึกถึงสมบ่ อืม หลังนี้ก็บ่เห็นครับ แต่ห้อยหมุนปุย พูดล่ะ เสยสมบู ฮะ บ่แม่นเอาไปกินอีกแล้วติ ฮะ น้อยหมุนปุยครับ เอาไปแกะได้อีกแล้ว เอาไปกินแกะได้อีกแล้ว มึงเนี่ยเห็นต้องห้อยหมุนเดียวปุ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาน้ำหาครับยามไปก่อน ตกไปแกได้แกหนึ่งแล้วพี่น้อง ห้วนพี่น้องดำปืนเลยครับ ห้วน ยิ่งได ว้า คือเรื่องพี่น้อง ว้า ว้า นี่ บอกงี้เลยครับ ว้า เอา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  ว้าพี่น้องมาเนี่ยครับ ไปลุนไปครับ ลุนไปพี่น้อง ถือสี่ตัวครับ เห็นมาสองตัว สองตัวหนึ่งจักไปใส่เห็นแต่หัวพี่น้องตัวหนึ่งมันต้องน้ำหาครับ อย่ามัดก้อนนี่เกิดเป็นน้ำหา ตัวนี้ออกไปซื้อพี่น้อง หนูหลายครับ มามาพี่น้องเอ้ย มาห่างหนูกัน พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ โอ้ยหลังนี้ก็ไปอะไรล่ะพี่น้อง มึงเนี่ย โอ้ย มึงเนี่ยมูลอยู่ปุยเลยครับ โอ้ย เสียดายแต่พี่น้อง เห็นตะหั่งอุดปูดครับ <laughs> โอ้ยขึ้นบนเนี่ยมายาม เอาปลดออกเขาเดียวครับ จากเขายามแล้วพี่น้องครับมาเบิ่งผลงาน ขาดสองหลังครับ ทางถึงบ่เห็นนั่นล่ะ ขาดพี่น้อง แต่มันถือเตเว่นถือหนูแดงเลยบ่พี่น้องครับ หลังนี่ ขาด แต่ว่าหลังนี่มันขาดรอบเลยครับ แต่ว่าตัวนี้เห็นแต่หนังพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ คือเหลือเลยพี่น้อง แต่ว่าเห็นแต่หนัง จักมันยังเอาไปกินพี่น้องเอ้ยครับ นั่นพี่น้องได้ สองครับ สองตัว ตัวเท้าตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ เสียตัวจะไหนครับมูนี่ เสียตัวหัวเหลีย จากเป็นยังเอาไปกินพี่น้อง ถือว่า กันหมานอยู่ครับถ้าบ่ถ้าบ่ขาด ถ้าบ่มีเนื้อกินก็จะได้อยู่ ห้าตัวครับ พอดี ขาดสองหลัง ขาดลวดลิงแท้ๆนี่ขาดพี่น้อง ที่ตัวใหญ่เขาอยู่ครับ สิมาแก่มือไหมครับ ให้มัน คลองอีกจักหน่อยกันครับเดี๋ยวนี้มันกำลังตื่นอยู่ครับตัวหนูสิหลายพี่น้อง หนูหลายอยู่ทุกปีครับหมองนี้ครับ ผู้ใดมาก่อนหมู่ก็ได้ครับปลานี่ครับ มันเป็นปลาครับปลาตายตายโคกตายถุงนะ มามาพี่น้อง มาได้อพี่น้องเอ้ยมาดักหนูกันครับก็พออยู่ได้กินครับเขาแล้วนี่ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับอันนี้ทางทงพี่น้อง ถ้าเป็นทางโคกคักก็นี่ครับ เอาก็ขอบุญคุณพี่น้องให้กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องนะครับ เอาลาพี่น้องครับ มื้อพอกันไหมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ เสียตัวจนได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ เหลือแต่หัว